เออนี่แหละ
โดย โดย โอ้ กินข้าว
กินข้าวเด้อลูก สบายดี
กราบสบายดี กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่นับถือและฮักแพงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทางบ้านพีนพี่น้องเนาะ บ้านพีนเหนือ ได้แวะเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องสาวดำพี่น้องเนาะ ก็เห็นทางช่องยูทูบหลายๆ ช่องเนาะ ที่มาถ่ายทำทางน้องเพิ่น แต่มื้อนี้เฮาก็สิได้ไปสัมผัสตัวจริงเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปทั้งครอบทั้งครัวเพิ่น โอเค เพื่อบ่ซักช้าเสียเวลา ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือทางบ้านเพิ่นนี่ก็เป็นหมู่บ้านผู้ไทยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางคือสิแม่นแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือสิเป็นเฮือนของเพิ่นแหละพี่น้อง ถามแม่เพิ่นก่อนเด้อ สบายดีเด้อแม่
สบายดี
โดย สบายดี ยังล้างถ้วยบ่
หากะย่างกินข้าว
โดย
เอาอยากล้าง
<laughs> เมื่อกี้นี้เพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ย
โดย
อันนี้บ่แม่เฮือนเจ้านะ
โดย
เดี๋ยวเฮาสิไปขอโตไปลมทางน้องตาดำกันเด้อแม่เด้อ
โดย
ม่วนได้เสียงปากผู้ไทยเนาะแม่ <laughs> เสียงน้องสาวตาดำเว้าผู้ไทยสู่ฟังเด้อมื้อนี้ ทางนี้พ่อใหญ่ทางนี้ แดดเนาะมื้อนี้ สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เออ สบายดี
เพิ่นปูสาดให้นั่งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จักตอกยังพ่อ
โอ้ย จักตอกมัดหัว
หรือว่าจักนั่น
หัวมัดเฮา
หรือว่าสานกระตอกกระตานะ สาวตาดำเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วบ่ หลานน้อยนี่สบายดีเด้อนาง
โดย สบายดี มาสบายดีเพิ่น
มาสบายดีได้ไหมน้องล่ะ เพิ่นอาย <laughs> ขออนุญาตขึ้นเฮือนก่อนเด้อ โดย แจ้งอยู่บ่ทางนี้เนาะ
ไม่แจ้งก็ลงก็ได้ โดย
เออ ลูกสาวบ่ ลูกชาย
ลูกชาย
โอ้ ลูกน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นยังบ่เคยมาเทื่อ ลงมานอกพี้ก็ได้ มันแจ้งๆ เนาะ
โดย
ในเฮือนเพิ่นก็ฮ้อนแน่พี่น้อง มันอันนั้นเนาะ มื้อนี้มันแดดเด้ เอ้า ฝนบ่แน่เลย
ฝนตกแล้วมันแดดแล้วมันฮ้อน
มึงเด้อ
สาวผู้น้อยผู้นี้ก็ลูกสาวบ่
โดย ลูกสาวกก
โอ้ ลูกสองคนแล้ว
โดย
โดย โดย เฮาก็เอิ้นเห็นหลายช่องมาถ่ายเนาะ ก็เลยเอิ้นตามเพิ่นว่าชื่อสาวตาดำบ่
ชื่อดำ
ชื่อดำเนาะ โดย โอ้ อ้ายก็เว้าไปว่าสาวตาดำ <laughs> กะดำอยู่ตาก็ได้
โดย
ได้ลูกสองคนแล้ว
โดย
เป็นจั่งใด๋ซะทางผัวเด้
เลิกลากันแล้ว
โอ้ เลิกกันเนาะ
โดย
คือทางผู้น้อยๆนอนอยู่อูหัด
ไปโลดไปเล่น
อายุเพิ่นเท่าใดแล้ว
อายุ2 เดือน
โอ้ หาก็ได้2 เดือนเนาะ
โดย
โดย เลิกกันแล้วทางพ่อคือปะกันถิ่มลูกบัดนี้เนาะ
โดย
ลูกก็ยังน้อยอยู่พี่น้อง ไปหลิ้นเลยเนาะ
โดย
ว่าสิเอาเงินให้เพิ่น <laughs> เฮาก็บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาดอก เพราะว่า
โอ้ย มันเป็นเลยเด้อ
<laughs> อันนี้ก็ย้านบ่ได้ยินเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะก็ เพิ่นก็เว้าค่อยแหน่ ทางเฮาก็บ่มีไมค์แหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เพิ่นก็สิเว้าผู้ไทยแหน่ก็บ่อยากได้ยินปานใด <laughs> เอ้ย แม่ใหญ่วิทย์หลานถ่ามื้อนี้ ผัวคนบ้านใดนะ
คนทางเมืองพีนพุ้น
เมืองพีนเซโปนพุ้น
โดย
โอ้ เพิ่นก็ปะผู้ไทยคือกันนี่ตั๊วนี่
โดย
เป็นแนวใดคือปะคือหย่ากันนะ
เพิ่นเล่นยานั่นแหละ
โอ้ ส่วนหลายก็มีแต่แบบนี้เนาะ
โดย
ส่วนหลายปะกันมีแต่เรื่องแบบซี้
โดย
ทางบ้านเฮาก็ได้ ติดกินติดแบบซี้แล้วก็ปะลูกปะเมีย
โดย
หาเงินหาคำบ่ได้ก็มีแต่หลิ้นอันนั้น
โดย
ก็เลยเลี้ยงบ่กุ้มกอดบ่หุ้มมาหยังก็เลยปะฮ้างกัน
โดย แต่เพิ่นเมือเองเพิ่น คันสิว่าปะก็เพิ่นเมือเองเพิ่น
เมือเลย
โดย
ก็เลยบ่ได้ฮีตไล่คองเลยบ่
เพราะว่าไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่ง มีแต่ได้ขอ
โอ้
โดย
บ่ได้แต่ง
โดย
นี่คือเพิ่นเปิด <laughs> เสียงบ่ฮอดที่บ่เนาะ เมือเองเนาะ
โดย
จักเดือนจักปีละปะกันนี่ เอา เมื่อกี้นี้เฮาถามเจ้าละ เมือจักเดือนแล้วเกาะผัวเจ้า
ผู้ปะกันได้ 6 เดือนปลาย
6 เดือนแล้วเนาะ
โดย รวมทั้งเดือน
เป็นจั่งใดชีวิตซุมื้อนี้
ก็ขาดเขินนะ ทุกข์ยากนี่ละ โดย
ลำบากเนาะ
โดย
เลี้ยงลูกผู้เดียวอีก
โดย
เฮือนซานก็คือเห็นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนเพิ่นก็ได้
โดย
ประมาณนี่แหละ เฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ประมาณเพียงขากลางขาเนาะ เรื่องสูงก็ได้ ประมาณ 50 เซน ประมาณนี้แหละ เฮาก็บ่เคยมา คือทางพ่อนี่มีลูกจักคนพ่อ
มีลูกสองคน
โอ้ ลูกสาว
แม่นแหละ
ได้เฮียนอยู่บ่นี่นาง
เฮียนมีจบ เฮียนได้แต่ ป.4 แล้วก็ออก ไม่ได้เงินเฮียน
โอ้ บ่มีเงินเฮียน
โดย
อายุเท่าใดแล้วตอนนี้
23
23 ปี
โดย
เอาผัวจักปีอยู่นำกันนี่
เกือบ 6 ปีพุ้นละ
6 ปี
โดย คันนั้น 5 ปี
5 ปีปลายเนาะ
โดย
ก็อยู่กันดนสมควรอยู่
โดย
คือทางเพิ่นนี่ก็บ่เปลี่ยนบ่แปลงว่าซั่นเนาะ
โดย
คืออ้ายเห็นเนาะหลายช่องเพิ่นมาถ่ายทำน้องนี่ก็
โดย
คือน้องนี่เป็นหยังเกาะใน
เป็น
โรคประจำตัวหั้นนะ
เต้านมอักเสบ
เต้านมอักเสบ
โดยติดเชื้อ
แล้วคุมื้อนี้ได้กินหืดกินยาอยู่บ่ปัวอยู่บ่
โดยทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเงินมานั่นแหละผู้ข้าก็เลยเอาไปต่อหืดต่อยากินหืดกินยาโดย
มะเร็งเต้านมบ่เป็นแนวใดก็
เป็นแบบเต้านม
เต้านมอักเสบแบบซี้บ่
โดย
บ่แม่นมะเร็งเนาะ
โดย
อันตรายอยู่เดะอันนี้ก็ได้
โดย เป็นมาได้เป็นปี2 เดือนแล้ว
คือลูกเรากินนมนี่ได้ซั้นนะ
ก็กินนมผู้ข้านั่นล่ะกินข้างเดียว
โอ้
โดย
มันเจ็บบ่นะ
ก็เจ็บตอนยังไม่ทันได้กินยาเดี๋ยวนี้ก็ไข้แน่โดย
ได้กินยาแล้วตอนนี้เนาะ
โดย
โอ้แถมลูกก็น้อยอีกเนาะ
โดย
คันว่ามีเงินมีคำยังว่าแบบว่าให้เพิ่นกินนมชงนมปรุงเนาะ
โดยนมส่งก็แต่เพิ่นเอามาช่วยน่ะก็ส่งให้เพิ่นกินอยู่เพิ่นก็
เพราะว่า
กินแหน่ไม่กินแหน่น่ะนะโดย
โดย น่าดูตนสงสารเด็กน้อยเนาะนี่ก็ได้ ทั้งครอบทั้งครัวในกระปานนั่นพี่น้องเอ้ยคือเห็นนี่แหละเนาะทางลาวก็ได้
โดย
เป็นได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ปีนี้ไม่ได้เอ็ด
บ่ได้เฮ็ดครับ
โดย เพราะว่า
บ่มีผู้พาเฮ็ดบ่
โดยยากนำเงินนำคำซื้อน้ำหมูน้ำมันแน่นั่นแหละโดย
โอ้
เพิ่นยาก ผู้ข้าก็ได้ลูกน้อยแน่
บ่มีผู้ลกกาซ้ำ
โดย
ก็กับหนึ่งมาก็บ่มีผู้ไถไร่ไถนานี่แหละเนาะ
โดยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแหละ
โอ้
คือเพิ่นเห็นนั่นแหละ
โดย
โดย
แล้วก็เฒ่าเลยเนาะอายุเท่าใดพ่อ
อายุ60ปลาย น้อยน้อยซื่อๆเลย
น้อยชื่อน้อยอายุหลายเนาะ <laughs>
น้อยต่อไม่แกง
น้อยน้อยต่ำมาชื่อ ทั้งแม่เฮานี่ได้ใช่ไหม
อันนี้ก็หลายปีเติบแล้ว60ปลายปีแล้วปลายมันจักบ่ได้บ่จื้อ
โอ้ จำบ่ได้เนาะส่วนหลายเนาะแต่60กว่าๆ กินข้าวกับพี่ซังเมื่อกี้นี่
กินข้าวกับแจ่วกบ
แจ่วกบ <laughs> ไปก้านว่าคือซื้อ
โดย ซื้อเอานำเพิ่นซื้อหลาย้มื้อแล้ว
โอ บ่ได้ไปหาเนาะ
บ่ ไปหากะ
มันบ่ได้เด้
มันไม่ได้
แม่น ซื้อมาแต่ตลาดพุ่นแล้ววะ
บ่เพิ่นมาขาย เพิ่นมาขายแล้วก็ซื้อเอานำเพิ่น คันเป็นปูเป็นปลาเสอะหาเอาก็ได้อยู่โดย
ทางนานี่ก็บ่มีคนเฮ็ดบ่ปีนี้
ก็ไทบ้านไทเมืองเพิ่นนี่แหละเฮ็ดโดย
โอ้เพิ่ นแบ่งให้เท่าใดนะ
คันได้เพิ่นก็ให้ปิ้น
โอ้
โดย
ก็บ่กุ้มกินแน่เนาะซื้อกินนำบ่
โดยคันเฮ็ดแต่ละปีก็ไม่ได้กุ้มดอกก็ยังทุเลาไปโดย
แม่นแหละเนาะ คือทางเฮือนเพิ่นนี่ก็ ฝนตกมันก็บ่ได้พะใส่บ่หยังบ่นาง
คันลมแรงก็พาแล้วก็ฮู้ ฝนตกแรงแล้วฮู้
แอ้มผากระจาบอยู่เนาะทางเฮือนนี่ก็
โดย
อ้ายก็บ่เคยมาจักเทื่อเห็นอยู่ทางคลิปหมู่เพิ่นมาก็ได้
โดย
อันนี้ก็พอดี <laughs> แวะมาร้านอันนี้นะมีชายขนส่งนี่ก็เลยมาเอาเครื่องมานั่นก็แวะมาหาเพิ่นก่อนว่าก็เพราะว่าอยากมาอยู่หั้นนะ
โดย โด ย โดย
ก็เลยมันบ่มีเวลา
โดย
เว้าหลายก็เบิ่ง
ทางก็เปิ้นเปิ้นเฮามา
เปื้อนหยังวะ เว้าหลายแล้วเอาเงินไว้ให้น้องเพิ่นซื้อกระต้มขนมให้ลูกก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาก็ บ่คิดว่าสิมาฮอดพี่ได้มื้อนี้ก็ได้บ่ พอดีมา ถามคนนั่นเลยพอดีเขาเว้าสู่ฟังบ้านนี้แต่กี้เฮาคิดว่าบ้านพีนใต้ได้ <laughs> พอได้ซื้อขนมให้ลูกให้เต้า
โดยขอบอกขอบใจเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแรงบุญค้ำบุญชูเพิ่นเด้อสาธุ
โดย มีก็แบ่งปันกันเนาะ
โดย
ดูตนเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปแล้วนางนั่นก็ได้
เพิ่นไปเฮียน
เฮาก็ว่าสิซื้อมาก็ ยันว่ากินบ่ได้บ่หยังหั้นนะเนาะเป็นนมเป็นหยังเพราะว่าเด็กน้อยยันว่า
โดย
คือทาง น้องนี่บัด เป็นพยาธิบ่หยังยันว่าคลำบ่หยังหั้นนะ <laughs> ก็เลยเข้าไปเบิ่งก่อนว่าซั่นหั้นนะ
โดยเป็นหนุ่มเป็นอันนี้ผู้ข้าก็กินอยู่
โดย <laughs> ก็ บ่ได้เมื่อยบ่นาง
ก็เมื่อยอยู่หากอะ อยู่ไปมันก็เมื่อยก็เมื่อยไม่แห้งนั่นนะเมื่อยพอดีเฮา
หนึ่งมาเราก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่เนาะคันว่าเฮ็ดเวียกแฮ่งสิเมื่อยเด้เนาะ
โดยก็เอ็ดดำเล็กดำน้อยนี่แหละ
เฮ็ดเวียกเล็กๆน้อยๆเบาๆไป
โดย
เมื่อยอยู่เมื่อยบ่แฮงเนาะ <laughs> เป็นเมื่อยบ่แฮงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ถือว่าโดนพอสมควรแล้วเรามา หาน้องเพิ่นนี่กันเนาะ <laughs> ทางอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับด้วยนางคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วก็บัดนี้
โดย
<laughs> นั่นแหละ สิกลับบ้านก่อนเฮาก็ได้ยัน พบบ่ทันได้ฝนตกนี่ <laughs> บ่ได้ถือผ้ายางมาก่อนบัดนี้
เออ
เพราะว่าทางบ้านก็มีเวียกมีงานแน่มื้อนี้
เออ
มีผู้ล้มผู้เสียชีวิตแน่
เออ
มีผู้ล้มผู้ตาย
เออ
ก็เลยแวะมา ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะ ก็อยากมาเยี่ยมมายาม เห็นแต่
มาก็ดีใจ โดย
โดย
ขอบใจ
โดย ต่อไปก็ทางอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเด้อนางเด้อ โดย สบายดี สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โดย โดย โดย